สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ยังไม่ได้ไปเดินป่าเก็บเห็ด จึงไม่มีคลิปเก็บเห็ดของปี 2022 เลยนะคะ ก็ขอลงคลิปเลื่อยเปื่อยไปก่อน วันนี้จะพามาดูแบงค์ US ดอลลาร์ อันนี้เป็นแบงค์ร้อยนะคะ รูปก็คือเบนจามินแฟรงคลินค่ะ เอ๊ะ นำหน้าท่านน่าจะเป็นเบนจามิน เรียกแฟรงคลินไว้ก่อนค่ะ <laughs> ต้องขออภัย บางครั้งสับสน จะให้ดูเลขตรงนี้นะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ตัว B แล้วมีเลข 2 ตัว B ก็มาจากตัว B ที่อยู่หลังตัว L ไม่ใช่ว่าธนบัตรแต่ละใบจะมีตัวอักษรแล้วก็ตัวเลขแบบเดียวกันไม่ใช่นะคะ ให้ดูใบอื่นด้วย นี่ค่ะ นี่เห็นไหม อันนี้ก็เป็นตัว H แล้วก็เลข 8 ส่วนอันนี้เป็นตัว L แล้วเลข 12 โอ้ย มันไม่มีที่วาง นี่ค่ะ มันไม่มีที่วาง แล้วมือถือเต็ม อ้าว ดูตรงนี้ละกัน เห็นไหมคะ แบงค์ที่อยู่ข้างบน B แล้วเลข 2 แบงค์ต่อมา L แล้วเลข 12 อันนี้เป็น H แล้วก็เลข 8 นะคะ นี่เลข 8 เขาบอกว่าคนที่ช่างสังเกตนะ เลขที่อยู่หลังตัวอักษรคือลำดับตัวอักษรนั้นนะคะ ลองไล่ดูนะคะ A B C D E F G H เห็นไหมคะ ตัว H นั้นอยู่ลำดับที่ 8 ส่วน L 12 ตัว L ก็อยู่ลำดับที่ 12 ลองไล่ดูนะคะ ตัว B ก็อยู่ลำดับที่ 2 A B เห็นไหมคะ ส่วนเลขที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย เลขตัวอักษรตัวแรก ไม่ทราบ ไม่ทราบที่มาที่ไป แต่ละใบจะไม่เหมือนกันเห็นไหมคะนั่นน่ะ แต่วันนี้จะพูดแค่ตัวอักษรตัวที่ 2 นี่ค่ะ แต่เขาไม่ค่อยพกเงินกัน เขาไม่ค่อยพกเงินสด แต่ก็ต้องพกบ้าง เพราะว่าบางที่เนี่ยเวลาไปซื้อของเขาไม่รับบัตร เนี่ยค่ะ อันนี้ ส่วนระฆังสีทองกับ 100 เนี่ยเห็นไหมคะ มันจะเป็นสีทองทอง อันนี้ก็เป็นอยู่อีกจุดหนึ่งนะ ที่เขาใช้ดูเงินปลอมว่าเงินปลอมหรือเงินไม่ปลอม เห็นไหม มีขนนกด้วยนะ มีเลขร้อยอยู่ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็ยังเป็น เหยี่ยว เป็นนกอินทรีค่ะ แล้วก็ มีธง รู้สึกนกอินทรีในแบงค์ร้อยนี้ไม่ก้มหัวลงนะ ยืนเหยียบ รูปธงชาติ แต่นกอินทรี ในแบงค์ ในแบงค์$1เดี๋ยวกัน เอเขาก้มหัวไหม อ๋อ คนละตัว นี่ นกอินทรีในแบงค์$1นั่นเห็นปากเขาด้วยค่ะ ให้ดูของแบงค์ร้อยสิ เอ๊ะเดี๋ยว อันเดียวกันหรือเปล่าคะเดี๋ยวดูใกล้ๆดูชัดๆ อันเดียวกันค่ะ เดี๋ยวดูอีกก่อน ดูขานก โอ้ไม่คล้ายค่ะ นกอินทรีกับธงที่อยู่ในแบงค์$1ไม่คล้ายนะคะ เดี๋ยววันนี้พูด$1ไม่รู้เมื่อกี้พูดไปหรือเปล่า เขาบอกว่าพกแบงค์$1ไว้ในกระเป๋าคือพกติดตัว จะทำให้ ชีวิตเปลี่ยนไปในทางที่ดี มีโชคมีลาภเขาเชื่ออย่างนี้นะคะ เพราะเขาดูจากสัญลักษณ์ หมายถึงความหมายของรูปที่อยู่บนข้างหลัง แบงค์$1ใครมีพกติดตัวไว้นะคะ พกติดตัวไว้ตลอดเลย จะทำให้ เขาเชื่อว่าจะทำให้ชีวิตดีขึ้นจะมีโชคมีลาภนะคะก็ลองพกดูเพราะไม่หนักค่ะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพให้ดีๆเพื่อภูมิคุ้มกันที่ดี ภูมิธรรมชาติจะดีกว่าวัคซีนนะคะ ภูมิคุ้มกันที่ดีสามารถที่อยู่รอดปลอดภัยจากเชื้อโรค อันนี้คือความจริง แล้วขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามาเจอช่องนี้นะคะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ